ราศีกันย์ ดวงดาวในเดือนสิงหาคมมีความพลิกผันเปลี่ยนแปลงนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ดวงดาวในเดือนสิงหาคม โดยเฉพาะครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลังมีความแตกต่างกันนะคะ5เรื่องของชาวกันที่จะดีขึ้น เรียกว่าเกิดความพลิกผัน มีเรื่องใดบ้าง ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ สำหรับชาวกันนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกสิงหาคม เป็นความเปลี่ยนแปลงของดาวพุธ ดาวประจำตัวนะคะ ในวันที่ 3 สิงหาคม โคจรย้ายภพเรือน เข้าสู่ภพเรือนลาภะ ที่ผ่านมาถือว่าดาวพุธโคจรผิดปกตินะคะส่งผลกับเรื่องตัวตน เรื่องการงาน และสุขภาพของชาวกันค่ะ ในข้อที่ 1 ค่ะ ก็คือเรื่องของตัวตน เข้าสู่ภพเรือนลาภะ ไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้ถือว่าชาวกันจะมีเรื่องราวทั้งตัวตน การงานที่ดีขึ้น เนื่องจากเข้าสู่ภพเรือน ความหมายดีๆก็คือภพลาภผลนะคะ นอกจากนี้ดาวพุธกลับมาโคจรเป็นปกติ ทำให้ชาวกันก็มีชีวิตที่ราบรื่นที่ดีขึ้นค่ะ ดาวพุธจะไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนวินาศและเป็นมหาจักรค่ะ ช่วงนี้ถือว่าชาวกันจะมีโชคดีนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการงานต่างๆ บางทีจะเป็นงานประเภทที่ใช้ความสามารถสูง งานละเอียด ยุ่งยาก ซับซ้อนบางทีเป็นเรื่องการจัดเรียงเอกสาร การจัดการนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับอะไรที่ยุ่งยากสลับซับซ้อน ต้องใช้ความอดทนเป็นพิเศษนะคะ ดาวคู่อาทิตย์กับพุธในภพเรือนลาภะ ช่วงนี้ถือว่าบางท่านจะก่อเกิดความสงบสุข เช่นอยู่เงียบๆนะคะ มีสภาวะการทุ่มเทกับภารกิจบางอย่าง ที่ใช้สมาธิความอดทนหรือบางอย่างเป็นการพักผ่อน ฟื้นฟู เรียกว่าเข้าสู่ความสงบเชิงชีวิตมากขึ้นนะคะ บางท่านเป็นความหมายเชิงเดินทางไกลได้ เนื่องจากดาวอังคารก็โคจรประทับลัคนา เป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะ จึงมีเหตุเดินทางไกล ปลีกวิเวกห่างไกลจากสังคมเดิม หรือบางท่านเดินทางต่างประเทศไปเลย เรียกว่าชาวราศีกันก็จะมีสภาวะแบบนี้ได้นะคะ อย่างไรก็ตามมันเป็นลาภผล ดังนั้นช่วงนี้ถือว่าความสงบนะคะ เรื่องการเดินทาง การเปลี่ยนแปลง ล้วนนำพาผลมาสู่ชาวกันนะคะ นอกจากนี้ในอีกความหมายหนึ่ง เมื่อดาวประจำตัวโคจรเป็นปกติในภพลาภะนะคะ สุขภาพของชาวกันก็ดีขึ้น จากเดิมที่เป็นๆหายๆวกไปวนมา เนื่องจากดาวประจำตัวมีปัญหามาเป็นหลักเดือนนะคะ ดังนั้นชาวกันถือว่าช่วงนี้จะเริ่มดีขึ้นในหลายส่วนนะคะ ดาวพุธเป็นดาวเรื่องการติดต่อสื่อสาร วาทศิลป์ ช่วงนี้ก็มีโชคดี เกี่ยวข้องกับข่าวที่รอคอย ข่าวสารทางไกล หรือแม้แต่การใช้วาทศิลป์ติดต่อเรื่องเอกสาร เรื่องการไกล่เกลี่ย เจรจา มีแนวโน้มได้ทำสัญญา หรือว่าพูดคุยตกลงอะไรที่เป็นผลลัพธ์ นอกจากนี้ยังมีการติดต่อเชิงลับ เรื่องประสานงาน การงานต่างๆที่ทำส่วนตัว ถือว่าชาวกันมีแนวโน้มประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำอยู่นะคะ สำหรับในข้อที่2ค่ะ ดาวหลายดวงรวมอยู่ในภพเรือนกัมมะ ภารกิจของชาวกันช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเงินเงินทองทอง บางทีเป็นเรื่องผลประโยชน์ งบประมาณการเงินนะคะ มีเหตุเรื่องเงิน ช่วงนี้ได้มาจากเรื่องภารกิจ เช่นมีงานเข้ามา ทำไม่ขาดมือนะคะ บางครั้งเป็นงานช่วยเหลือคน ชอบ อัธยาศัยไมตรี เรียกใช้เรียกหา เรียกว่าจะมีงานเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เป็นช่วงที่ชาวกันนะคะ จะมีภารกิจเกี่ยวข้องกับพันธุมาก บางทีเป็นครัวเรือน เรื่องกิจกรรม ประเภทสินทรัพย์ ที่อยู่อาศัย ตึกราม อาคารบ้านช่อง หมู่บ้านหน้าร้าน เรียกว่างานประเภทนี้นะคะ จะมีเข้ามาให้ทำอยู่เรื่อยๆ นอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่สัญญาค่ะ เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนมากขึ้น บางทีเป็นเรื่องลูกค้า การติดต่อ การแก้ไขปัญหา หรือแม้แต่เรื่องของเพศตรงข้าม เรียกว่าชีวิตของชาวกันช่วงนี้ จะมีภารกิจหลายด้าน แต่ก็จะสามารถผ่านพ้นได้จากเรื่องไหวพริบปฏิภาณ การติดต่อ รวมทั้งการรอคอยคำตอบบางอย่างที่ไม่ชัดเจน ไม่แน่นอน หรืองานมีปัญหาติดขัดนะคะ ในช่วง 3 สิงหาคมไป ถือว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ชาวกันค่ะ มีรับผลเกิดขึ้น ช่วงนี้เป็นเรื่องเงิน ช่วงนี้บางทีจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนนะคะ เรื่องงานมันก็นำมาซึ่งรายได้ รายรับนะคะ โชคลาภที่คาดไม่ถึง ช่วงนี้บางทีเป็นเรื่องงานแบบสับส้มหล่นนะคะ สิ่งที่ไม่คาดคิดหรือวางแผนไว้ช่วงนี้ บางทีมีเข้ามา เช่นงานด่วน งานรีบ งานที่เราทำแทนคนอื่นนะคะ ได้โชคดีประเภทอุปกรณ์สื่อสาร หรือว่าแก้ไขปัญหาเชิงระบบบางอย่างที่ติดขัดได้ เรียกว่าชาวกันจะมีโชคดีจากเรื่องเหล่านี้นะคะ สำหรับในข้อที่ 3 ค่ะ เป็นช่วงที่ดาวอังคารโคจรมาทับลัคนา โดยดาวอังคารก็เป็นมหาจักรด้วย รอบนี้นะคะ ดาวอังคารจะอยู่ตรงกันข้ามกับดาวเสาร์ เรียกว่าเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะคะ การก่อเกิดคู่ศัตรูช่วงนี้บ่งบอกหลายสิ่ง บางครั้งจะหมายถึงเรื่องของการอยู่ห่างไกลบุตรบริวารชั่วขณะหนึ่ง เรียกว่ามีปัญหาบริวารการเปลี่ยนแปลงนะคะ ชีวิตช่วงนี้อยู่ท่ามกลางสภาวะแวดล้อม การขัดแย้งก็ได้ เช่นคนอื่นเขาขัดแย้งกัน หรือบรรยากาศในการทำงานรอบตัวนะคะ ไม่ได้ราบรื่นสงบสุขนัก เรียกว่าเราอยู่ท่ามกลางคนที่เขาทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้ และชาวกันนะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องไอเดียความคิด ช่วงนี้อาจจะไม่ลงรอยลงตัวกับเรื่องคู่ครองนะคะ เรียกว่าเป็นช่วงจังหวะที่คู่ค้า คู่สัญญาคู่กรณี ก็เกิดขึ้นได้กับชาวกันค่ะ นอกจากนี้ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะ ก็คือความเปลี่ยนแปลง ชาวกันยังมีความเปลี่ยนแปลงรอบตัวได้บางอย่าง ก็จะจบลงนะคะ จบวาระ จบสัญญา หรือจบช่วงเวลา เข้าสู่สถานการณ์ใหม่ๆค่ะ เรียกว่าเป็นความแปรรูป เปลี่ยนผัน แปรสภาพของชีวิตของชาวกันในช่วงนี้นะคะ สำหรับในข้อที่ 4 นะคะ ดาวพระเกตกระตุ้นภพเรือนกัมมะ การงานประเภทรีบด่วน งานทางศาสนา งานพิธีนะคะ ก็อาจจะเกี่ยวข้องได้บ้างในช่วงนี้ค่ะ นอกจากนี้บางท่านก็สัมพันธ์กับชาวต่างชาติ หรือว่างานรีบๆด่วนๆร้อนๆนะคะ ที่คนโยนมาให้เรา ช่วงนี้ก็อาจจะได้ค่าตอบแทนดีเป็นพิเศษ เรียกว่าทำอะไรช่วงนี้ บางทีมีเวลาให้เตรียมตัวน้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเดินทาง เรื่องแก้ไขปัญหา หรือแม้แต่เรื่องของลาภผล ก็จะรีบมากันแบบด่วนๆค่ะ ชาวกันนะคะ มีดาวเสาร์ที่เล็งลัคนา แล้วก็มีดาวพระเกตกระตุ้นเรื่องราวของคู่ค้า คู่สัญญา ช่วงนี้จะเจอคนแปลกๆได้ ไม่ว่าจะเป็นคนเรื่องเยอะ จุกจิก จู้จี้ ทำอะไรบางทีจะรู้สึกว่ามักพบเจอคนแปลกๆในช่วงนี้ เนื่องจากดาวเสาร์ก็จะทำให้เราเครียดนะคะ บางทีก็จะมีความกดดันจากเรื่องคนอื่น หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่เราจะต้องอดทนมากขึ้นนะคะ สำหรับในช่วงนี้ดาวมหาจักรมีถึง2ดวงสำหรับชาวกันก็จะเป็นทั้งเรื่องของความเปลี่ยนแปลงเรื่องเดินทางนะคะที่อาจจะมากขึ้นเป็นพิเศษเรียกว่าดวงดาวมากระตุ้นทำให้ชีวิตของชาวกันเปลี่ยนรูปแปรรูปแปรสภาพไปนะคะสำหรับดาวเสาร์นะคะจะเป็นดาวอีกดวงหนึ่งที่ทำให้ชาวกันมีสภาวะเครียดบางทีก็จะวิตกกังวลมีเหตุให้อยู่สบายใจได้ไม่นานมันก็จะมีเรื่องอื่นๆเข้ามาให้คิดให้อ่านอยู่เรื่อยๆนะคะโดยดาวเสาร์จะถอยหลังเข้าสู่ภพเรือนอริไปรวมกับราหูนะคะในช่วงหลังวันที่ 23 สิงหาคมดังนั้นก็ถือว่าบรรยากาศรอบตัวนะคะความเครียดความกดดันจากเรื่องของคนอื่นน่าจะทุเลาเบาบางนะคะ สำหรับในข้อ 5 ข้อสุดท้ายนะคะก็ถือเป็นเรื่องราวที่ระมัดระวังเชิงดวงดาวนะคะช่วงนี้ระมัดระวังอุบัติเหตุเนื่องด้วยดาวคู่อุบัติเหตุสัมพันธ์กับลัคนาค่ะเดินเหินระมัดระวังรวมทั้งบางท่านก็จะมีภารกิจประเภทตรวจสุขภาพนะคะผ่าตัดหรือว่าเรื่องราวการเกิดบาดแผลได้ง่าย บางท่านเจาะเลือดฉีดวัคซีนต่างๆมีเหตุพบหมอฟันนะคะหรือช่วงนี้ชาวกันก็จะเดินเตะนู่นชนนี่ได้บ่อยๆเรียกว่าระมัดระวังใช้สติกับการใช้ชีวิตนะคะช่วงนี้ดาวอังคารเป็นมหาจักรเป็นทั้งเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมด้วยบางทีจะมีสังคมใหม่ๆนะคะพบเจอคนแปลกๆรวมไปถึงเรื่องของการเจอคนหาเรื่องหาราวเรื่องคนอื่นๆรอบตัวที่มากระทบกระเทือนเราในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะดาวพุธจะเป็นราชาโชครวมทั้งดาวศุกร์ก็เป็นราชาโชคด้วยเรียกว่าดวงดาวพลิกกลับด้านนะคะชาวกันก็จะมีโชคดีมีเรื่องเงินทองรวมถึงดาวเสาร์ก็โคจรหลบออกจากการเล็งลัคนาค่ะดังนั้นดวงชะตาดีขึ้นและครึ่งเดือนหลังนะคะดาวอาทิตย์ก็จะไม่เป็นมหาจักรแล้วดังนั้นความเหน็ดเหนื่อยเรื่องของความโลดโผนต่างๆในชีวิตก็จะทุเลาเบาบางลงตามลำดับค่ะ สำหรับครึ่งเดือนแรกนี้นะคะเป็นสภาวะที่12ราศีก็จะเหนื่อยๆกันหน่อยนะคะเนื่องจากดวงดาวที่มีกำลังโลดโผนไม่ธรรมดาถึง2ดวงนะคะก็ขออวยพรให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองชาวกันทุกท่านค่ะและพบกันใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในเดือนสิงหาคมครึ่งเดือนหลังในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุขสมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวงมีตนเป็นที่พึ่งถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทอญสาธุ